สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูชุดรถเข็นโซล่าเซลล์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถเข็นสองแผงนะครับ เราใช้สองตัวนะครับ มีตัวปั๊มหอยโข่งนะครับ ที่เรากำลังลองเปิดอยู่นะครับ เป็นปั๊มหอยโข่งอ่ายี่ห้อ ซี พี แอล นะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ที่เรากำลังลองอยู่ อ่า ตัวนี้สเปคปั๊มนะครับ อ่าสักครู่นะครับ อ่ากำลังวัตต์อยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยวัตต์นะครับผม อ่า ดูดดูดดูดน้ำลึกอ่าที่สิบเอ็ดเมตรอ่าสิบห้าเมตรนะครับผมอ่าน้ำนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อ สี่สี่หมื่นห้าพันลิตรนะครับอ่าแรงแรงกินแรงไฟที่ร้อยสิบแปดโวลต์นะครับ ดี ซี นะครับผม current นะครับที่สิบสองแอมป์นะครับผม อ่าตัวแรงไฟก็อยู่ประมาณสี่สิบแปดถึงร้อยสี่สิบห้าโวลต์นะครับ สามารถกินไฟได้ร้อยสี่สิบห้าโวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ดูดสามนิ้วนะครับ ท่อดูดสามนิ้ว ท่อออกสามนิ้วนะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับ จะมีหอยโข่งด้วยนะครับ อ่า ทีนี้ผมจะให้มาดู อ่า ชุด ชุดของ อ่า หอยโข่งก่อนนะครับ มาดูชุดหอยโข่งก่อนโอ้ได้ ชุดหอยโข่งนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นรถเข็นสองแผงนะครับ ตัวนี้ใช้ได้สองตัวนะครับ โดย โดยตัวนี้เรา เราจะใช้หลังเต่าเป็นตัวแยกนะครับ ใช้เบรกเกอร์หลังเต่าเป็นตัวแยกนะครับ นะครับ ซ้ายขวานะครับ บนล่างนะครับเราติดเป็นบนล่างนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็น ชุดหอยโข่งนะครับ เราเขียนไว้อยู่ครับ บอกลูกค้าเราเราเขียนไว้ว่าเป็นหอยโข่งนะครับ ตอนนี้เราเราเราใช้เป็นแผง โมโนนะครับ ผมแผงห้าร้อยโอห้าร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ ผม ตัวนี้อ่า over current อยู่ที่ห้าสิบโวลต์นะครับ เราต่ออนุกรมกันนะครับ หลังจากที่เราวัดโหลดใช้งานแล้วนะครับ เหลือประมาณแปดสิบกว่าโวลต์ครับ ทีนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ใช้ได้เขาเรียกว่า two in one นะครับสองในหนึ่งนะครับ จะมีอะไรบ้างอ่ะ จะมาดูนะครับ ชุดนี้จะมีฝั่งนี้นะครับ จะเป็นปั๊มหอยโข่งนะครับ ปั๊มหอยโข่งนะครับ ชุดนี้จะมาดูปั๊มหอยโข่งนะครับ ตัวนี้ตัวนี้นะครับ เป็นปั๊มหอยโข่งนะครับ ขนาด ดูดน้ำออกสามอ่าดูดน้ำเข้าสามนิ้วนะครับ น้ำออกก็สามนิ้วนะครับ อ่า ท่อดูดนี้นะครับ อยู่ที่ ความยาวสิบเมตรนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูน้ำออกเลยนะครับ ก่อนการตั้งแผงก็ หันใส่ ดวงอาทิตย์นะครับตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายสามครึ่งครับตอนนี้ นะครับกางแผงออกแล้วก็หันใส่นะครับ ทีนี้เราไปดูน้ำออกนะครับ ตอนแรกเราจะรีวิวหอยโข่งก่อนครับ เราไปดูน้ำออกหอยโข่งนะครับ เราก็ ตรงนี้นะครับให้เราเลือกนะครับ เราเลือกตรงหลังเต่านะครับ ลงมาด้านล่างครับ แล้วก็ ดูตรงหอยโข่งนะครับ แล้วก็ ดันเบรกเกอร์ฝั่งนี้ขึ้นปุ๊บ ทีนี้เราไปดูหอยโข่งจะทำงานนะครับ ตอนนี้ก็สเปคของหอยโข่งนะครับ สเปคตามนี้เลยนะครับ อ่านะครับสเปคของหอยโข่งนะครับ อ่าตัวนี้นะครับกำลังไฟที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ อ่าโมเดลนะครับอ่า ซี ที เอ เอ็ม ขีดสามขีดหนึ่งร้อย หนึ่งแปดศูนย์ วี นะครับตัวนี้ดูดน้ำลึกได้สิบห้าเมตรนะครับอ่า น้ำได้ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ลิตรนะครับต่อชั่วโมงนะครับ แรงไฟที่หนึ่งร้อยแปดโวลต์นะครับ โวลต์เสียดเราอ่านนะครับสี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าโวลต์นะครับตัวนี้กินอ่าทนแรงดันได้สูงนะครับ อ่า current ก็อยู่ที่สิบสองแอมป์นะครับ อ่า speed นะครับประมาณ สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ มาดูนะครับ ตัวนี้คือน้ำออกนะครับ น้ำออกนะครับท่อ สามนิ้วนะครับตัวนี้น้ำออกครับน้ำออกแรงมากนะครับ ตัวนี้น้ำออกแรงมากครับ ตัวนี้นะครับชุดแรกนะครับ สามนิ้วนะครับชุดหอยโข่งสองแผงนะครับ ตัวนี้ชุดหอยโข่งสองแผงนะครับ น้ำออกสองนิ้วนะครับ รถเข็นคันนี้ two in one นะครับสองในหนึ่งนะครับรถเข็นคันนี้ ใช้ได้สองตัวนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูชุดอ่าที่สองนะครับคือชุดนี้ครับ ตัวนี้แล้วอ่า สองแผงนะครับเราจะใช้กับอ่าตัว ตัวไดโวนะครับตัวไดโวอ่าขนาด สี่นิ้วนะครับ อ่าตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวไดโวขนาด สี่นิ้วนะครับสเปคของไดโวก็จะประมาณ อ่าสเปคของไดโวก็ประมาณ อ่าสักครู่นะครับพอดี อ่าไม่โฟกัส อ่าสเปคไดโวนะครับตามนี้นะครับอ่าเป็นไดโวนะครับ ขนาดเก้าร้อยวัตต์นะครับ โมเดล ดี เอ็กซ์ พี ดี วี หนึ่งร้อยขีดสี่สิบแปดนะครับสี่สิบแปด วี นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ ดูดอ่าดูดดูดส่งน้ำน้ำนะครับขึ้นส่งน้ำได้เจ็ดเมตรนะครับอ่าตัวนี้นะครับจำนวนน้ำนะครับได้ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ แรงไฟก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบแปด โวลต์นะครับถึงร้อยโวลต์นะครับอ่าปั๊มทำงานที่ สามสิบถึงหนึ่งร้อยโวลต์นะครับ outlet ก็น้ำออกที่ประมาณสี่นิ้วนะครับ current ก็สิบห้าแอมป์เหมือนกันครับ speed ก็อยู่ประมาณ สองพันแปด สองพันแปดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ อ่าตัวนี้ครับตัวนี้นะครับเราจะ จุ่มน้ำไหมครับเราจะลองให้ดูนะครับ ทีนี้ครับเรา ตอนนี้เราก็เปิดหอยโข่งอยู่เดี๋ยวเราจะปิดหอยโข่งนะครับ อ่า ครับผม ตัวนี้ตัวนี้นะครับ เราจะสับเบรกเกอร์ฝั่งหอยโข่งลงนะครับ อ่า ปั๊มหยุดหยุดทำงานแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเอาเบรกเกอร์ฝั่ง ไดโวนะครับสี่นิ้วนะครับ คืออยู่ตรงกลางนะครับเราจะดันขึ้นข้างบนนะครับเราต่อไว้ฝั่งบนนะครับตัวนี้จะแยกบอร์ดให้ด้วยนะครับไดโว เพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับ ทีนี้เราไปดูน้ำออกนะครับ ดูน้ำออก อันนี้คือไดโว่สี่นิ้วนะครับ ขนาดเก้าร้อยวัตต์นะครับ ประมาณนี่ครับ ประมาณสอง สองพันแปดร้อยห้าสิบรอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้คือเราลองให้ลูกค้านะครับ อ่า พี่ครับ ถึงถึงใจว่าถึงใจว่ายกมือเนี่ย เอ้ย สุดยอด ขอบคุณครับ <laughs> ลูกค้า ครับผม นี่นะครับ ชุดนี้นะครับ ครับผม รับประกันหนึ่งปีครับผม ชุดนี้นะครับ ทูอินวันนะครับ สองในหนึ่งนะครับ ชุดนี้ ประหยัดลงมาอีกนะครับ ชุดนี้ อ่า มีปั๊มหอยโข่งสามนิ้ว แล้วก็ไดโว่สี่นิ้วนะครับ ชุดนี้ ชุดนี้แล้วก็ผลิตครับ ชุดนี้แล้วก็ทำขายเหมือนเดิมครับ สองแผงนะครับ ต่ออนุกรมกันนะครับ แผง ห้าร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ อ่า ใครสนใจนะครับ อ่า โทรมาที่เบอร์โทรที่ฝากไว้นะครับ แล้วก็มีไลน์ก็ได้ แอดไลน์มาสอบถามก่อนก็ได้ครับผม สอบถามก่อนก็ได้ เพื่อความมั่นใจนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เผื่อเรามีคลิปใหม่ๆเราจะลงให้ดูนะครับ ครับผม งั้นเจอกันคลิปหน้านะครับ ชุดนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ครับ สวัสดีครับ